เออขยับไปเออ เฮ้ยโดนเป็นอะไรมากกว่าเราใช้ทุกอย่างที่เรามีแล้วตอนเนี้ย
เป็นไงวันนี้
วันนี้ก็จะไปหาที่ขี่รถเล่น แถวๆนี้แหละนะครับใกล้ๆบ้านพวกเรา อำเภอสอยดาว
นี่เราไม่คิดที่จะไปอำเภออื่นเลยไงนะฮะ
ไม่ไปอ่ะวันนี้เราก็อยากทิ้งงานทิ้งการเพราะว่าเบื่อเซ็ง น้ำมันก็แพง เมื่อไหร่น้ำมันจะถูกสักทีว่าจะขี่ไปมาเลเซียไปเติมที่มาเลเซียนะ
แต่ของเขาถูกอ่ะ
ไม่รู้ดิ ว่าไปไหนไกลไม่ได้หาเลาะแถวนี้แหละ 700-800 โลอ่ะ
ก็ มาตามนั้นครับไปแถวนี้แหละ วันนี้มีสมาชิกใหม่ใน เท่จริงๆเลย ไป
มา
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ หัก โอ้โห
น่าเลย เป็นไงบ้าง
เป็นรถที่ไม่เหมาะกับการขับเข้ามาในป่าอย่างยิ่ง
ทำไม
ไม่มีความเหมาะสมเลยครับ
มังกี้น้อย
แต่โอเคแต่ไปได้แต่ไปได้
ใช่แล้วครับตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วโอ้โห เส้นทางเรา วัด ไปกันต่อ ครับเพื่อนๆฝนตกแรงมากเลย เฮ้ยคุณ
ก็สภาพนะครับดู เปียกขนาดนี้ยังคึกอีก
โอ้โหสำหรับแฟนๆ Nature Trip เรานะฮะ เราเป็นทริปแรกที่เราได้ลุยนะฮะในรอบเกือบครึ่ง
ทศวรรษ
เดือน
ครึ่งทศวรรษ
โอ้
ซึ่งวันนี้ดีใจมากเราอยู่ที่ไหนนะ
เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ในแถบด้านล่างนี่นะครับ
เออ
ใกล้ๆสวนพี่ชายเรานะครับซึ่งตอนนี้ก็รถไปแหกโค้งมา
อืม
ก็ยังไม่ตายครับยัง ล่อแร่อยู่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินข้ามลำธารดูนะฮะ ไปกัน
ไม่น่าจะไปได้
คุณ
แค่จะลงตรงนี้ยังลงไม่ได้เลย
อย่าเลย อย่าเลย
ลื่นเลย
ตรงนั้นเหยียบน้ำ
ตรงนั้นดีกว่า
คุณเล่นหนังไม่ผ่านเนี่ย
<laughs>
คุณพูดแข็งมากเลย
นี่คุณกำลังแสดงหนังใช่ไหมเนี่ย
พี่กุ๊กอย่างนี้นะ
พี่กรุ๊ก โอ้โหดู
โดนน้ำโชว์โดนน้ำโชว์
โอ้โห
เออ โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตวางแว่นแล้วกันไม่ใช้แล้วแว่นน้องหาย
อืม ความลึกดิ เออทำไมเราต้องเดินข้ามตรงนี้ด้วยวะ
เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้น
โดดเลย
ไปลอง
ลงไปจากนี้ โดนแล้ว โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋านี่ยังถึงแล้ว
ไม่ได้วะ ได้เลย โอ้ work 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 เราต้องหั่นใส่ถุงวะ
ขณะนี้เวลาประมาณ 3:30 นะครับ เราได้สถานที่สำหรับการประกอบอาหารแล้ว ย่างเนื้อ
เยี่ยม
ตอนนี้กำลังจัดเตรียมอยู่นะครับ
คือเมนูย่างเนื้อเรานี่สุดเทพแล้ว
ถ้าหาช่องย่างเนื้อที่ดีที่สุดอะ ไม่ใช่ช่องเราแน่นอน <laughs> พูดเหมือนจะเป็นช่องเรา
ให้ไปดูช่องอื่น
ดูช่องอื่น แต่อย่าลืมกดให้ช่องเรา
เฮ้ยแต่เราย่างอร่อยด้วย
เออ
แต่เรากินได้ไงคนอื่นไม่รู้
ส่วนใหญ่จะกินตอนที่ลิ้นเราเริ่มชาแล้วอะ
ไม่รู้อะไรทำให้เราลิ้นชา
น่าจะเป็นน้ำยาเร่งรากอะ
<laughs> นั่งแล้วรากงอก ยิ่งนั่งนานรากยิ่งงอก
งอกไหม
งอกเลย
โหดูครับ อันนี้ส่วนอะไรเนี่ย
ส่วนไหน
คุณว่าส่วนไหน
ไม่รู้อ่ะ
ถามเขามันคือส่วนไหนครับเขาบอกเสือร้องไห้เขาบอก
เสือร้องไห้ แบบราคาย่อมเยาครับ ตอนนี้หมูมันแพงมากนะครับหมูเนี่ยคอหมูย่างตกโลละ300ครับเกือบ300นะเราก็เลยซื้อเนื้อกินแทนครับ ซึ่งราคาถูกกัน10 บาทครับ
ไอพี่ก่อควันเยอะๆหน่อยมันเป็นเหมือนแบบเอฟเฟกต์อะ เป่ามา
แล้วเราก็
ตอนนี้มันไม่ติด
ขอเอฟเฟกต์หน่อยครับ
ให้มันติดก่อนตอนนี้
ซึ่งเราก็ ต้องกินเนื้อครับเพราะว่า มันถูกกว่าหมูครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก คุณว่าไง
ผมก็ตั้งใจฟังนะ
มันถูกกับหมู มันถูกกว่าจริงเหรอ
โอเคเนาะเดี๋ยว เขาจัดเตรียมสถานที่อะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ
ขออนุญาตนะครับสวัสดี
ไม่หายไปไหนวะแหมวันนี้ไม่มีกล้องอาร์ตเนี่ยไม่งั้น สถานที่มันสวยไหม
โอ้ยแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เป็นไงก่อไฟไม่ติด ปัญหาคือแบบมันชื้นไง
อันนี้ถ่านเราก็ซื้อเข้ามานะครับ
ถ่านก็ขอเข้ามา
ขอเข้ามาไม่ได้ซื้อ
ทีนี้เจ้าที่เขาดูแลตรงนี้เขานั่งมองเราเนี่ยข้างบน
ก็มองไอ้พวกมึงนี่ของปลอมนี่หว่า
เขาคงจะมองว่ามึงก่อติดเปล่าวะของปลอมนี่หว่า
ติดยังเนี่ย
เราจะเสียหน้าไม่ได้เว้ย เอาให้ติดดิ
ทำไงดีอะ เฮ้ย
ก็ต้องติดถ้าไม่ติดแม่งก็
เราต้องทำตามปณิธานเราดิ
ซอยจู้เลย
จริงไง
เฮ้ย
ไปจัว
อ้าวก็มันไม่ติดอ่ะ ก็ขอเตาแก๊สเขาทำไม่นี่เสร็จแล้วก็
ติดตกแล้วนะ
<laughs> ต้มไปหน่อย พี่
พี่ลวนได้หน่อย <laughs> ไม่ทำลาบ
รวนได้ผม
โอ้โหเจ๊
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่สำเร็จ
ไม่มีไอ้เหี้ยดูมันให้อะไรพี่ไปโกยอะไรมาเนี่ยพี่
พี่ไม่ได้โกยเขาโกยมาให้
นะ
เราจะเอานี่
พี่เขาแม่งกะไล่นี่หว่า
ไม่
ทดสอบเราเลยอะ
ทดสอบเราเลยเนี่ยแม่ง
เอาถุงอาบ
ตอนนี้เราต้องหาตัวช่วยแล้ว คือมันก่อไฟไม่ติดใช่ไหม มุดล่อน้ำมันเลย <laughs> เอาหมดถังเลยไหม
เอาแค่อาบถุงนี่แหละไปจุดพอ
แล้วก็จุดใส่ถุงไปเลยแค่นี้
ใช่
ไป
เรื่องต้องเร่งทำเวลา แม่งออกเว้ยบึ้มมาเนี่ยเอาออกไปก่อนทานออกไปก่อน
อะไรวะ หน้าแหกนะเว้ยระวัง
ออกไปก่อนเฮ้ย
ยัง ไม่นี่เลย
บึ้มไปเฮ้ยฝนตกด้วย
จุดเอาไฟ
เท่
ใช้มา
บึ้บมือดิ
ยังไม่ได้บึ้บเลย เอาไปเลย
เฮ้ยรีบรีบรีบเฮ้ยทำเวลา เห็นไหม
ไม่ติดหรอกผมว่าเพราะเบนซินมันวืบเดียวไงไม่เหมือนดีเซล
ไม่เรา มันมีนี่ไง
อ๋อมีเชื้อไฟอยู่
จะติดไหมคิดว่า
เราจะได้กินไหมครับอันนี้
เฮ้ยมันเราเห็นไฟแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเอาออกก่อนโกโก้
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะติดไหมครับ
ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหาอะไรตอนนี้
จุดไฟไม่ติด
จุดไฟไม่ติดเพราะมันชื้นฝนมันตกไง
จุดไฟติด อะไรวะขนาดนี้ยังไม่อยากจะติดให้เนี่ย
น้ำมันใส่ขนาดนี้ไม่ติดเลย
จะได้กินไหมวันนี้
ดูเบ้าหน้าก่อน
น่าจะ
โอ้
มีโอกาส
เฮ้ยมีเนี่ยมันไหม้ไม้แล้วเนี่ย
น้ำมันทั้งสองคันนะเอาจุดไม่ติดให้มันรู้กันไปเอา
เฮ้ยมันไหม้ไม้แล้วเนี่ยพี่
เฮ้ย
ใส่ไฟอย่ายอมแพ้พี่
เองเอาเองเอา
ให้มันเซ็ตตัวกันดิ
ลิตรตั้ง40 กว่าบาทไม่ติดให้มันรู้กันไปเอา เอา
เฮ้ย
แต่มี
เอาอีกเอาให้หมดถัง
เฮ้ยจะมีโอกาสแล้วแต่ครั้นี้เราจะใช้เทคโนโลยีในการ ใช้ลมไงใช้ลมจากใบพัดโดรน ไปเป่าไฟให้ติด
ยังไม่เชื่อมต่อ เฮ้ยสตาร์ทไม่ติดเว้ยโดน
อ้าวพัง โดนพัง
โอเคอ่ะถือไฟติดแล้ว
เนี่ยกิ๊ก
นี่กิ๊กต้องเชื่อมโทรศัพท์เหรอวะ
เออว่ะ
เฮ้ยจะดับแล้วพี่ต้องพัดก่อนเฮ้ยได้แล้ว
ติดแล้วโอ้โหมันไม่เชื่อม
นี่ไง เอาบินน้ำต่ำอ่ะ
เฮ้ยเรา
ไอ้ใช้ได้เว้ย
ไอ้ลงเจ้าเลยได้โดน
เอ้ย ติดโคตรดีอ่ะ ผ่านชื้นขนาดไหนก็เกือบติดเกือบไม่ติดในนี้ติดแล้วเนี่ยเจอใบพัดโดนเข้าไป
โคตรแรงเลย
เออลงมาแรงเลย เฮ้ยเนี่ยโดนเป็นอะไรมากกว่าเรา ใช้ทุกอย่างที่เรามีแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย เอา
เฮ้ยไม่ติดให้มันรู้ไปครามขนาดนี้แล้ว
รู้กันไปกันลมขนาดเนี้ยเอา
พัดลูกพัดแรงๆกว่านี้เลยลูก เฮ้ย ไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะ เอาให้แบตหมดเลย
ไอ้แบตมันมี3ก้อน
เฮ้ยชนมือหน่อยชนมือหน่อย เฮ้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยใช้โดนเว้ยจบที่โดน
ไอ้โดนดีมีประโยชน์
ลม
ติดโคตรดีอ่ะ ผ่านชื้นขนาดไหนก็เกือบติดเกือบไม่ติดในนี้ติดแล้วเนี่ยเจอใบพัดโดนเข้าไป
โคตรแรงเลย
เออลงมาแรงเลย ไฟติดแล้วเว้ย
ไม่ต้องห่วงพี่
ไป
กินแน่นอนมา
ทำด้วยความรวดเร็ว วันนี้ทำไมมันทุลักทุเลจัง
ไม่รู้เหมือนกัน ทำเวลาด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เว้ย
เอาแค่นี้พอถุงเดียวก่อน
ไม่เสร็จด้วย
เดี๋ยว เอาจัดไป ที่คีบก็ไม่มี
ฝนก็ตกเฮ้ยฝนตก ถ้าฝนตกนี่พี่ก็ตกใครตกมันแล้วกัน
มี ก็ดีกว่ามีเดียมแรดีกว่าแร
ทำไมตั้งไม่ได้วะ
สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ ใส่ขี้เพี้ยไปด้วย
สูตรเร่งรีบ
สูตรเร่งรีบ
อร่อยปากระบากตูด
เฮ้ยได้ว่ะ
ได้ไหม
เฮ้ยได้ว่ะ
อ่ะพลิกเนื้อหน่อย
เอามาใส่อีกดีกว่า จะได้แบบ
ลดเขาเรียกอะไรลดเวลา
ลดคอสลดเวลา ตามปณิธาน
นึกว่าจะไม่ได้กินแล้วนี่ถ้าไม่มีโดนนี่จบเลยนะ
ร้อนว่ะ ขอบคุณโดน พอแล้ว
เอาอีกแล้วอร่อยปากลำบากตูด
หูตูด
ตามสโลแกนที่เราตั้งปณิธานไว้ยังไงก็ต้องลำบากตูดให้ได้
ตอนนี้พริกก็แพงนะ15 บาทแล้ว
15 บาทแล้วใช่ไหม
ใช่ จาก10 บาทตอนนี้15 บาทแล้ว
โอ้เราตามจริงเราหมดหวังแล้วนะ
ใช่
ว่าเราจะไม่ได้กินเนื้อย่างแล้วนะ
ใช่
เราเจอโดรนเข้าไปเนี่ย ช่วยเราได้เยอะเลยเนี่ย ก็ช่วยพัด
ได้กินเหมือนเดิม
โอเคมาชิ้นไหนลองมาหั่นสักชิ้นดิไหม นี
สุกแล้วนี่ห่ว่า
นึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้วสุกแล้ว
อ่ะเหลืออีก
นี่คือเนื้อเราเนี่ย
2 ชิ้นใส่ให้หมด
ใส่ไป ทำเวลาเพราะว่า
ฝนตก
ฝนตกด้วยแล้วก็เขาให้ออกตั้งแต่ 4:30ด้วยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เรา
ตอนนี้ 4:15แล้ว
15แล้วเหลือ15 นาที ก็ต้องรีบ ทำตามกฎเขา
ลองเลยครับลองเลยรี
อ่ะผมขอรีวิวเลยแล้วกัน
รีวิวเลยด้วยความรวดเร็ว
ร้อนไหม
ไป
เฮ้ยร้อนนะ
เป็นไง ขาดอะไร
มาตรฐานว่ะ
มาตรฐานคือ
อร่อย
อร่อย
ยังเลย
มาตรฐานมาตรฐาน
นะเดี๋ยวกูลองมั่งดิ
ผมถ่าย แล้วผมถ่ายให้ไหม
อ่ะ นี่แหละ ผมจัดการเอง
มีมาตรฐาน อร่อยอร่อยอร่อย
เป็นไงบ้างโอ้โหกับลำธารที่สวยงาม ความรู้สึก
เฮ้ย ได้แล้ว
ได้ไหม
มาตรฐานมาตรฐานกินเลย
มาตรฐาน เอาเนี่ยอร่อยนะ
อ่ะลองดู
ไหนลองดูได้กิ่งไม้ที่เราแบบ
เอาลองดู
หามาข้างบ้าน <laughs> ข้างลำธาร
เป็นไง
เออว่ะ
ต้องบอกก่อนนะตอนแรกเราถอดใจนะว่ามันก่อไฟไม่ติดไง
เออ
ว่าจะไม่ได้กินแล้วแล้วก็ด้วยเวลาด้วยอะไรด้วยไหม
เฮ้ยแต่ก็ติดแล้วเนี่ย
โอ เค
เอาอะไรเออแน่มี option เสริม
โอเคได้แล้วรอดแล้ววันนี้
เยี่ยมถือว่าอร่อยเดี๋ยวเราขอจัดการสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราก่อนแล้วกัน ตามธรรมเนียม ทำไงตามธรรมเนียมอะ
ตามธรรมเนียมนะครับตรงไหนที่มันเป็นน้ำที่เราลงได้เนี่ยเราจะเอาหัวมุดน้ำ
ใช่แล้ว
แต่วันนี้น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่
ใช่แล้ว
แต่เราก็จะมุดเหมือนเดิมพร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่ง
1 2
โอ้น้ำเข้าหูอ่ะ
บรรยากาศดีมาก
ไม่นะหู เฮ้ยน้ำเข้าไอ้ลูก
นะครับ
อ่ะครับผม
สำหรับทริปท่องเที่ยวแดนสนธยาอำเภอสอยดาวเราก็คงต้องพอแค่นี้ก่อน
แดนสนธยาชวนนะ
<laughs>
มัน ทำไมถึงเรียกว่าสนธยาเพราะว่ามัน
ใช่
ก่อไฟไม่ติด
ใช่
ท้อแท้
ใช่
นะ
ใช่แล้วอ่ะ
แต่เราก็ทำจนสำเร็จ
ใช่ลำบากมากเราใช้อุปกรณ์พิเศษนะก็คือเครื่องมือคือ โดรน
โดน
ใช้เครื่องมือแพงมากเลยต่อเตา
ใช่แล้วครับผมว่าเป็นการ มาทริปที่
ลำบาก
ระดับหนึ่งครับ
ลำบากเลยแต่สวยอะ
สวยฮะใช่ครับ ถือว่าตรงนี้เป็นป่าดิบๆเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาแบบธรรมชาติจริงๆเนี่ย
แต่ สงบเงียบไม่มีใครแน่นอน
โอ้โห
100%
มาที่นี่เลยที่ไหน
ยังไงก็ไม่มีใครรับประกันเลยมาได้
ใช่ที่เราก็เจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับเราได้โอ้โหดีมากนะฮะ เราก็ขอบคุณ
เอาถ่านมาบริการย่างเนื้อต้องเอาถ่านมาให้
ใช่ครับ
แต่ก็ก่อยากนิดนึง
สำหรับ โอ้ โหวันนี้คุณว่าไงคุณฟุ๊ก
ก็คุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มค่า
เพราะมันอยู่ข้างบ้านเราเองอ่ะไม่เกิน
ใช่
รัศมีไม่เกิน20 โลนะ
ใช่
ไม่ถึงไง
ใช่พี่วิทย์ว่าไงพี่วิทย์ว่าไงวันนี้
สวยสวยสวยผมชอบ ชอบ
คือมันต่างจากที่อื่นนะที่นี่มันแบบธรรมชาติแบบมันดิบๆยังไงไม่รู้มันเสียวๆอะ
เสียวๆใช้คำว่าเสียวๆเลย
ใช่แล้ว
อ่ะโอเคนะครับสำหรับ
ครับผม
ทริปนี้เราคงต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วครับแดนสนธยาอำเภอสอยดาวเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนต่อรอติดตาม
ใช่แล้วกดติดตามเราด้วยนะ
โอเคนะครับ
Nature Trip เสพติดธรรมชาติเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ผมกูดีตรงนี้ลึกแน่นอนเนี่ย
เฮ้ย มันจะมีงูเหลือมเปล่าวะเนี่ย
น่าจะมีมันเป็น
เฮ้ย
แหล่งน้ำได้อย่างดีอะ
แม่งน่ากลัวดีว่ะ
ได้ไหม เวลาน้ำหลากๆมามันตีโค้งเลยนะ
ไปเดินไปดูป่ะ
เดินไหม
ต้นไม้ต้นนี้สูงมาก
พี่ว่าอย่าไปเร็วอ่ะ พี่ว่ากลับดีกว่า
ไปกลับดีกว่าปะ
พี่ว่ามันเสี่ยงไป
มัน 4 โมงแล้วตามกำหนดการแล้วพี่
ไปกลับ
เดี๋ยวแม่
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเท่นะวะคันนี้ ไปไหนวะ
มานี่ลงนี่ ไปไหนวะ ลงนี่เลย
ขี่ไปไหนวะ
ลงนี่เลย
เฮ้ยทางนี้พอทางนี้พอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ เฮ้ย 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 จะได้วะ เหลือ 1% ลูกพี่รีบยก เฮ้ยอะไรวะขี่ลงมาทำไมวะ
เฮ้ยขี่ลงมาไหม
เอามาแล้วเอา
ไหนไหม
พี่
1 2 3
เราขี่ลงมาทำไมวะ ดีนะยังขึ้นมาได้
เพื่ออะไรวะเนี่ย เพื่อแฟนคลับ พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตะวันตกดิน
ดูตะวันตกดิน ไหนตะวันตกดิน
นี่ไง นี่โฆษณาต้องเข้าอะนะ
โอ้ยมุก5 บาท10 บาทก็เอาช่วงนี้เอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อน ไป